ค่ะ
ขายไว้เลย ไม่เกี่ยวหรอก
มาแฟนถามสรุปติดงอแงขอบคุณค่ะอ้าวไปไหนกันหมด เป็นเพื่อนก่อนนะคะ โอ้ไม่ทิ้งกันก่อน นะ สาวบ้านไร่ไปไหนเนี่ยเออสาวบ้านไร่ ประกาศ
น่าเจอแล้ว
ประกาศ FC ทุกท่านนะคะเยอะเลยใช่นะคะประกาศประกาศ FC ทุกท่านนะคะที่ใครพบเจอ สาวบ้านไร่นะคะ แจ้งด้วยนะคะ FC ที่เข้าใหม่นะคะ ประกาศประกาศนะคะ สวย สวยที่ไหน
มา ครับ ได้ เขา ที่เขาทางฝั่งนี้เลย
เจ้าไปไหน แหมบอกที่พี่ชมเจ้าหายเลยบอกนะ
เนี่ยไปเลย
กดไลค์ค่ะ มาแรงซิงเกอร์อ๋อนึกว่ายังหลับนะคะ วันนี้คนอยู่ที่เขาไปเที่ยวบางที่อ๋อพี่เขาไปเที่ยว ทางร้านขายข้าวยังคะ เก็บค่ะ ก็ถามวันอาทิตย์เนาะเขาไปเที่ยวเขา ไปพักผ่อน อยากได้เลขอะไรเนี่ย ใครได้อะไรกินเนี่ย
กี่บาท
45 บาท 45 บาทขอบคุณครับ
ครับ
ลุงตามโดยเดียวที่นัดให้กำลังใจหน่อยนะคะ นี่แหละนะคะก็ แต่ไม่เป็นไรนะคะขอตอบผิดเนาะ มารอบสองผิดด่านยาวนะคะ อ๋อนะคะอยู่ที่เก่งเนาะตอบได้นะคะ นะคะ ก็ น้องเขาเป็นคน
ครับ
นะคะ พี่นัทเชื่อว่า นะคะ พี่นัทเคยบอกนะคะว่าเขาไม่ชมนะคะ แล้วก็และ ว่านะคะ ถ้าคนที่ชม ต้องทำอะไรใช่ไหม ที่อยากเป็น นะคะ อย่างหนูเนี่ย พี่นัทเนี่ย อายุ2535นะคะ พี่นัทโดนทุกรอบนะคะ ถ้าคนสุดท้ายด้วยเลข 5 ห้า โดนทุกรอบ ไม่มีตัวเนอะ โอเค ไปซื้อ เขาตามไปซื้อมาม่าเขาตั้งเยอะ ห้าตรงกับเลขเปล่า 895
สวัสดีทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคนเด้อที่เข้ามาดู สวัสดีทุกๆ คนเด้อ สวัสดีทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีทุกๆ คนเด้อ สวัสดีทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณนักๆ เด้อที่เข้ามาดูมาอู้มาจ๋ากั๋นนะ ขอบคุณนักๆ นะเจ้า สวัสดีเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณนะเจ้า ตี้เข้ามาดูมาอู้มาปะกั๋นนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกๆ คนเลยนะเจ้า สวัสดีทุกๆ คนเลยเด้อ สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ทุกๆ คนเลยนะเจ้า ขอบคุณตี้หื้อกำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น ขอบคุณตี้เข้ามาดูมากดไลก์กดแชร์หื้อ kalya ชาแนลนะเจ้า จะบ่ลืมพระคุณทุกๆ คนเลยเด้อเจ้า kalya ชาแนลอยู่ตี้ร้านมารวยนะเจ้า อุโมงค์ซอย 22 อุโมงค์ลำพูนนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เด้อ ขอบคุณนักๆ เจ้า ขอบคุณตี้หื้อกำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋นนะเจ้า เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน สวัสดีทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า kalya ก็บ่ฮู้จะตอบแทนบุญคุณจะใดนะเจ้า ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนักๆ เลยเจ้า ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณนักๆ นะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกๆ คนเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณนักๆ เด้อ ตี้เข้ามากด เข้ามาดู มากด มาไลค์ มาติดต๋ามช่อง kalya ชาแนลนะเจ้า ร้านมารวย อุโมงค์ 22 ตำบลอุโมงค์ ละปูนนะเจ้า ก๋ายไปก๋ายมาก็แวะมาตั๊กมาตายกั๋นได้นะเจ้า ขอบคุณนักๆ เด้อ สวัสดีทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีทุกๆ คน ขอบคุณทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดี ขอขอบคุณทุกๆ ก๋ำลังใจ๋ตี้หื้อกั๋นมา ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า บ๊ายบาย เจอกั๋นคลิปใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า